สวัสดีครับ มาชมดูปัญหาเครื่องตัดหญ้านะครับ ที่ควรระมัดระวังอีกจุดหนึ่งครับ ที่มีปัญหาเหมือนเครื่องนี้ครับ มาชมกันครับ ปัญหานี้จะเกิดบ่อยนะครับ กับเครื่อง Honda สี่จังหวะนะครับ มาดูจุดนี้ครับ นี่ครับ ขากระเดื่องกดวาล์วครับ มันแตกครับ ที่ผมบอกพี่น้องไปทุกคลิปนะครับว่าเวลาตั้งวาล์วเวลาหมุนน็อตตัวนี้ครับ อย่าหมุนแน่นเกินไปอย่าหมุนเกินนะครับ เพราะว่ามันจะกดให้ขาตัวนี้ครับ มันแตกได้ เพราะว่ามันเป็นเหล็กแข็งเหล็กแข็งเหล็กเปราะนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กชุบแข็งมากครับ พยายามกดให้พอดีมันตึกๆมือก็โอเคนะครับ นี่ปัญหานี่ครับ เคยเห็นบ่อยครับเอาได้เตือนพี่น้องว่าห้ามหมุนน็อตเกินนะครับ ทีนี้มาเปลี่ยนครับ วิธีเอาออกให้เราถอดนะครับ เฟืองเราลิ้นนะครับ ออกก่อนถอดสายพานออกมา เอาแกนสลักของเฟืองนี้ออกครับ แล้วให้เอาเฟืองออกครับ เฟืองเราลิ้นออกมาก่อนนะครับ ให้เราหาแบบสกัด อย่าให้แหลมเกินนะครับ กระแทกตรงบาบาของขาตัวนี้นะครับ แต่อย่ากระแทกแรงเกินไปกลัวไอ้ชุดคอตัวนี้ครับของโครงมันจะแตกครับ มันเป็นโลแข็ง แตกง่ายเหมือนกันนะครับ ให้กระแทกพอประมาณเรื่อยๆมันก็ออกนะครับ ผมมองเห็นนะครับ ตัวนี้จะปิดบังนิดหน่อย ใส่ตรงนี้มุมนี้ครับ เอาค้อนครับ เอาเท้ากดไว้หน่อยครับ ให้มันตึงๆ กระแทกเรื่อยๆนะครับ ด้านนี้ก็จะถอดออกเรื่อยๆครับ พอเรากระแทกตัวนี้ปุ๊บ ด้านนี้มันก็จะถอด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 คลายออกไปครับ มันก็หลุดออกไปได้นะครับ เรื่อยๆนะครับ แล้วก็เอาขาก้ามปูตัวนี้ขึ้นมา ขึ้นมาด้านบน แล้วก็สับอีกครับ ระวังอย่าให้มันกระแทก พวกนี้มันแตกได้ อืม จะออกแล้วครับ ปกติมันจะหลุดข้างนี้นะครับ ข้างมีก้ามปูครับ แต่อันนี้มันจะหลุดด้านนี้ครับ ด้านตัวกดวาล์วครับ มันก็ไม่เป็นไรครับ ขอให้มันออกได้สองข้างนี่นะครับ บางทีมันก็จะออกข้างนี้ บางทีก็จะหลุดข้างนี้ เพราะว่ามันจะกดเข้ากันทั้งสองข้างครับ กระแทกเรื่อยๆนะครับ มันก็ออกเอง อืม หลุดไปเลยครับ กระเด็นไปเลย ออกมาแล้วครับ ด้านนี้ เป็น ไอ เอ็น ไอ เอ็น ก็ in หมายความว่าทางเข้านะครับ อันนี้เป็นของทาง ไอ ดี ครับ เป็นทางด้านดูดน้ำมันเข้าครับ แต่ด้านนี้นะครับ ไอเสียนะครับ มันจะเป็นตัว E ครับ อี เอ็กซ์ หมายความว่าอันนี้เป็นทางออกครับ ทางออกทางไอเสีย ถ้าเปลี่ยนชุดนะครับ ให้ดูทาง ไอ ดี ครับ ไอ เอ็น ก็เอา มาใส่ทางด้าน ไอ ดี นะครับ ทีนี้มาเปลี่ยนตัวใหม่นะครับ ทางนี้นะครับ เสียบเข้าไปเลยครับ เข้ารูเดิม นะครับ ตัวนี้เขาเรียกก้ามปูครับ ก้ามปูมันไปไปขัดกับ ตัว ลูกเบี้ยวนะครับ เวลาทำงานมันไปวิ่งขัดกัน ตัวลูกเบี้ยวมาขัดปุ๊บ มันก็ทำให้วาล์วเปิดได้ครับ สองตัวนี้ครับ ก้ามปูกับลูกเบี้ยว แล้วก็ตั้งนะครับ ตั้งหาเอา โอ้อย่างนี้มันต้องได้ถอดตัวนี้ออกก่อนครับ เพราะว่ามันจะตั้งฉากได้นะครับ ต้องตัดไปก่อนครับ ตอนถอดตัวนี้คลิปจะยาวครับ อืม ยังไม่ได้สังเกตจุกของสายน้ำมันเลยครับ มาเอาคาบูออกจึงได้เห็นว่าไม่มีครับ ทีนี้ก็มาเอา คอคาบูออกครับ น็อตสองตัวครับ ดึงออกมาเลยนะครับ ตัวนี้มันดึงออกได้ง่ายๆครับ เป็นคอคาบูครับ ทีนี้เรามาตั้งฉากหามันจะง่ายครับ ตัวนี้เอาออกแล้วก็มันจะปัดตั้งหาฉากได้นะครับ เหมือนตัวนี้ครับ นี่ครับ ก็เหมือนกัน ตัวนี้เป็น ตัวกดวาล์วครับ ให้เอาลงมามันจะมีบ่าอยู่ครับ จะเป็นบ่าอยู่ นี่ครับ ตัวนี้ ตัวก้ามปูครับ ให้เอาตัวหนังสือนะครับ ตัว ไอ เอ็น นะครับ ออกมาด้านนอก มันจะถูกด้านมันพอดี ให้เอา ครับบ่าตัวนี้ครับ ลงมาข้างล่างให้มาติดตัวนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ได้ฉากพอดี นอนลงตัวนี้ก็ได้ฉากตัวนี้พอดีครับ แท่นตัวนี้นะครับ ก็เอาเข้าไป ให้เราสังเกตดูดีๆนะครับ ดูฉากมัน เราซิกแซกดูครับ พอดีตัวนี้ก็ชิดกันกับบ่าล่าง ตัวนี้ก็ชิดบ่าล่าง ทีนี้ก็กดเข้าไปครับ เอามือกดเข้าไป กดเข้า ที่เรา ซิกแซกดูนะครับ ว่ามันบ่ามันฐานล่าง สองตัวได้กัน มันไม่ชนนะครับ มันพอดี นี่คือคือได้ระดับครับ แล้วก็หาอะไรกดเข้านะครับ กดตัวนี้เข้าไป จะให้ดีมีตัวนี้นะครับ ปากกาตัวนี้ครับ จับเข้า เอาเข้าทีละนิดนะครับ กดเข้าไปครับ เรื่อยๆนะครับ นี่ครับเข้ามาแล้วครับ จะได้ที่แล้วครับ กดเข้าอีกครับ ให้พอดีพอดีนะครับ ก็กดเข้าเรื่อยๆ เอาจนกว่าว่าแกนตัวนี้นะครับ มันจะมาอยู่เสมอกันเหมือนเหมือนตัวนี้ครับ เหลืออยู่นิดเดียวครับ จะได้แล้วครับ อีกนิดเดียว โอเคครับ โอเค ได้แล้วครับ เรียบร้อยครับ น็อตตัวนี้ก็ใส่เข้าไปเลยครับ แล้วมาตั้งวาล์วใหม่ครับ ได้แล้วมาตั้งวาล์วใหม่ครับ เอาหัวลูกสูบขึ้นด้านบนครับ ให้เราดูที่ กีบแม่เหล็กนะครับ นี่ครับ กีบแม่เหล็กเป็นตัวกำเนิดไฟที่มันวิ่งผ่านตีนคอยครับ วิ่งผ่านปุ๊บมันจะเกิดไฟทันทีนะครับ ให้เราเอาขึ้นมาอยู่ประมาณเยื้องๆกับตีนคอยนะครับ นี่ครับ เอาเข้ามาสักหน่อยประมาณ ประมาณนี้นะครับ แล้วเอาไขควงหรืออะไรครับหยั่งลงไปครับ ลูกสูบก็จะสูงสุดนะครับเป็นจุดระเบิดพอดีนะครับโยกดูอีกทีครับ เอามือปัด ใบพัดนะครับ ใบพัดลม ดันขึ้นมามันจะสูงขึ้นอีกครับ สูงขึ้นอีกนิดหน่อย ประมาณนี้ครับนี่คือสูงแล้วนะครับถ้าเลยไปมันจะลดลงไปก็เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาประมาณมันจะสูงพอดี คือได้แล้วนะครับ แล้วก็มาใส่เฟืองราวลิ้นเข้าไปนะครับ เอาด้านที่มีสอน ขึ้น ขึ้นด้านบนนะครับ เอาขึ้นด้านบน ตัวลูกเบี้ยวครับ ตัวนี้เอาขึ้นบนเหมือนกัน แล้วก็เอาเข้าไปนะครับ เอาเข้าไปคือสอนอยู่ตรงๆนะครับสอนขึ้นตรง เอาลงไปเลยครับ มันมืดหน่อยครับ ลูกเบี้ยวก็ ขึ้นข้างบนครับตัวที่เป็นไอ้รูปไข่นะครับ เสียบ แกนสลักเข้าไปล็อกเลยครับ ก็เอา สายพานขึ้นครับเอามือจับลูกเบี้ยวอย่าให้มันเหวี่ยงไปมาครับ ถ้ามันขัดกันเราก็เอา อะไรทิ่มออกมานะครับ กดลูกเบี้ยวให้มันตรงแล้วก็กดสายพานขึ้นไปครับ นี่โอเคแล้วนะครับ ตรงแนวนี้นะครับ ทีนี้มาดูหัวลูกสูบอีกที่หนึ่งครับ นี่สูงสุดนะครับ ก็มาตั้งวาล์วครับจุดนี้คือจุดตั้งวาล์วนะครับคือจุดสูงสุดแล้วก็กีบแม่เหล็กมาอยู่กับด้านนี้ครับ โยกดู ตอนนี้ ที่เปลี่ยนเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวคลายมาก่อนครับคลายเบอร์แปดมาหมุนเข้าไปครับหมุนน็อตเข้าไป ให้มันเกือบยันก่อนครับ อันนี้มันยันแล้วนะครับถ้ามันยันมันแน่นอย่างนี้ก็คลายครับ คลายออกมา พอคลายออกมาประมาณนี้ก็โยกดูอีกทีครับ นี่ครับฟรีตัวได้อย่างนี้มันได้เลยครับ ถ้ามันห่างไปก็เอาเข้าสักนิดครับนิดหน่อย เอาเข้าเรื่อยๆครับ อืมประมาณ ประมาณว่ามันมันจะพอดีครับขยับ นิดหน่อยครับอันนี้ไอดีครับ ทีนี้ก็เอาเบอร์แปดเข้าไปครับ เบอร์แปดเข้าไปแล้วก็ หกเหลี่ยม หกเหลี่ยมลงไป ล็อกกันนะครับแล้วก็หมุนตัวนี้เอามือจับหกเหลี่ยมไว้ตรงๆนะครับ ก็หมุนเบอร์แปดเข้าไปก่อน หมุนเข้าไปพอมันตึกมือก็ ไปแก้ตามเข้าไป แต่หกเหลี่ยมจับตรงๆนะครับอย่าให้หมุนตาม โยกดู ได้นะครับ พอว่ามันโยกได้นะครับอย่าให้ห่างเกินนะครับขอให้มันโยกได้ ฟรีตัวได้เกือบจะชิดนะครับแต่อย่าให้มันยัน นี่จะพอดีถ้าห่างเยอะ เสียงเครื่องมันจะดังวาล์วมันจะโขกแรงนะครับแต่มันก็ไม่เป็นไรมันจะโขกแรงมันจะเสียงดัง แต่ให้พอดี ตัวนี้ด้านไอเสีย ห่างไปหน่อยครับ คลายออกครับ คลายออกมา แล้วก็หมุน น็อตเข้าไปครับ หมุนน็อตเข้าไป แล้วก็โยกดู อันนี้ ชิดหน่อยครับคลายสักหน่อย นิดหน่อย ชิดไป นี่ได้ครับเพราะว่ามันฟรีตัวได้แล้วก็หมุนน็อตเบอร์แปดเข้าไป เอามือจับหกเหลี่ยมหมุนเข้าไปพอมันตึงๆมือครับแล้วก็ เอาไปแก้เบอร์แปดเข้า จับหกเหลี่ยมแล้วก็หมุน หมุนเข้าจับหกเหลี่ยมให้ตรงๆที่ โยกดู ได้ครับ ให้มันเท่ากันก็ไม่เป็นไรนะครับหรือว่าจะให้ไอเสียห่างกว่าสักนิดก็ได้ หรือว่าจะเท่ากันก็ได้ครับเพราะว่าถ้ามันห่างเยอะการเปิด บ่าวาล์วก็จะนิดหน่อยครับ เพราะว่ามันห่าง ถ้ามันกดลงมันก็กดไม่เยอะถ้า น็อตลงชิดหน่อยมันจะชิดหน่อยเวลามันกดมันจะกดได้เยอะมันจะเปิดได้เยอะของบ่าวาล์วนะครับมันก็จะระบายได้เยอะ พอรู้ว่ามัน ได้นะครับแล้วก็หมุนน็อตเข้าไปเลยครับหมุนน็อตเบอร์แปดเข้าไป พอประมาณนะครับอย่าอย่าแรงเกินกลัวมันจะแตกเหมือนเดิม พอประมาณตึกๆมือโอเคแล้วครับ ได้แล้วครับ ประมาณนี้ก็มาประกอบเข้าครับ ตกเย็นเปิดไฟครับ อันนี้ใส่คอคาบูครับ ได้เปลี่ยน ชุดสายน้ำมันใหม่เลยครับ ตัวเก่ามันออกจะไม่เท่าไหร่ สายก็แข็งมาก คอคาบูก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ น็อตจับสองตัว พอประมาณนะครับ กดแรงเกินไปเดี๋ยวตัวไฟเบอร์ตัวนี้มันจะแตกครับเป็นพลาสติกแข็ง โอเคครับใส่ ปะเก็นครับ คาบูยังไม่ล้างนะครับเดี๋ยวจะลองดูก่อนว่ามันจะติดได้ไหมถ้าติดไม่ได้ก็จะ มาล้าง ทำใหม่ครับ ทดลองดู นี่ครับ ตัวนี้ไม่มีฝาปิด แท่นตัวนี้นะครับตัวนี้สำคัญนะครับ นี่มัน จะเข้าไปดูนี้ครับดูน้ำมันเครื่องนะครับ มันจะออกจากท่อตัวนี้นะครับ เข้ามามันเป็นไอครับเป็นไอ จะมาเข้ารูนี้ก็จะมาตามรอยนี้จะมาเข้าตัวนี้แล้วก็เข้าไป คาบูเข้าไปไอดีไปเผา น้ำมันเครื่องตัวนี้จะไปเลี้ยงลูกสูบแหวนนะครับ มันต้องมีแผ่นบังคับตัวนี้ครับเป็นเหมือนแหวนปิดนะครับแต่ไม่มีมันหลุดหายต้องใส่นะครับแบบนี้ต้องใส่ไม่ใส่ไม่ได้มันสำคัญนะครับน้ำมันเครื่องมันจะมาตรงนี้มันจะถูกรีดมาตรงนี้ไม่มีตัวปิดมันจะ ไม่สามารถดันเข้ามาตัวนี้ได้ครับ มันจะออกไปเลย ต้องใส่สำคัญนะครับตัวนี้สำคัญ ผมจะใส่เฉพาะคาบูทดลองสตาร์ทดูก่อนครับนอกรายการก็ สตาร์ทไม่ติดครับตอนแรกครับ ก็เลยมาถอดคาบูออกล้างครับ ถ้าปั๊มตัวนี้ก็แข็ง นะครับ มันจะแข็งหน่อยสงสัยมันจะไม่สปริงได้เท่าไหร่ ก็มาเปลี่ยน ลูกยางกดน้ำมันก็แตกอีก กดไปกดมาแตก ไม่ติดมาถอดล้างคาบูครับพอถอดล้างคาบูประกอบเข้าสตาร์ทติดนะครับแต่ว่าต้องได้ปรับ น็อต เข็มน้ำมันตัวนี้ครับเข็มลูกเร่งนะครับ ไขควงเล็กๆเสียบลงไปคลายออกทีละนิดครับก็ติดได้ คลายเข้าคลายออกสองสามรอบครับหาจังหวะให้น้ำมันมันขึ้นได้มันก็ติดแต่ติดแล้วอากาศจะดันออกด้านนี้ครับเวลาเครื่องทำงานมันจะดันออก พร้อมกัน ไอ ดี ไอเสียก็ออก ไอ ดี ก็ออกแบบนี้จะเกี่ยวกับวาล์วด้าน ไอ ดี จะมีความรั่วนิดๆครับเวลาเครื่องระเบิดมันปิดไม่อยู่ครับมันก็เลยดันออกด้าน ไอ ดี ด้วยตอนเครื่องระเบิดคายออกไปทางไอเสียครับอันนี้คือวาล์วก็รั่วเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูแล้วจะมีควันเยอะอันนี้แหวนก็จะหลวมอีกด้วยครับ นะครับอากาศดันออกด้านไอดี ดันออกแรงครับ ถ้าอย่างนี้เอาฟองเข้ามันจะดับนะครับ ครับควันก็เยอะครับควันขาว อันนี้มันกลางวันมันมองไม่ค่อยเห็น นะครับ ออกเป็นควันขาวเยอะเลย อย่างนี้เครื่องมันหลวมนะครับ ดับเครื่องครับ ไม่นิ่งครับเครื่องหลวม ควันเยอะอันนี้คือแหวนหลวมแหวนกวดน้ำมันมันกวดน้ำมัน ไอ้เครื่องที่มันเผาไม่ไม่หมดมันกวดลงไม่หมด แล้วมันก็ดันขึ้นมาเผาแล้วมันก็ควันครับ แต่ถ้าลองคาบูแบบนี้นะครับ น้ำมันเครื่องมันจะไหลออกมาด้านนี้ครับมันจะดันออกมาเป็นไอแก๊สออกมา มาเข้ารูนี้ถ้าเราไม่ใส่ หน้าแท่นหม้อกรองตัวนี้ให้มัน เข้าปากตัวนี้น้ำมันเครื่องไม่สามารถเข้าตรงนี้ได้อย่าติดเครื่องนั้นนะครับติดนานๆไปไม่ดีลูกสูบแหวนเราจะมีปัญหาครับเพราะว่าไอ้น้ำมันไม่สามารถจะดันเข้าไปช่วยให้ลื่นได้อันนี้ทดลองนะครับทดลอง ถ้าทดลองก็ไม่ต้องทำนานนะครับไม่ต้องเร่งแรงพอประมาณ เร่งแรงแต่แป๊บเดียว อย่าปล่อยไว้นานเพราะว่าต้องอาศัยน้ำมันเครื่องจากท่อนี้นะครับดันเข้าตรงนี้ตรงไอดี อันนี้คือแหวนหลวม นะครับเปลี่ยนขา กระเดื่องวาล์วแล้วมันก็แหวนหลวมและก็วาล์วครับบ่าวาล์ว รั่วนิดๆนะครับอย่างนี้ต้องผ่าเครื่องนะครับเปลี่ยนลูกสูบแหวนบดวาล์วด้วยยาวครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาเป็นว่าเป็นคลิปเปลี่ยนขากระเดื่องวาล์วนะครับให้ติดได้พี่น้องก็จะนำไปทำกันได้นะครับเปลี่ยนขากระเดื่องวาล์วแล้วก็มาสตาร์ทให้มันติดได้แล้วมาสังเกตว่าอะไรเป็นอะไรก็มาทำทีหลังอีกคลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนคลิปจะยาวเกินนะครับขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามชมกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ